สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้กระผม ขอขอบคุณ ท่านผู้บริหาร พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่สละเวลาอันมีค่า จัดงานเลี้ยงให้กับกระผม หลังจากที่กระผมได้จบ ระดับชั้นปริญญาตรี กระผมก็ได้รับโอกาสได้มาทำงานที่บริษัทมิตซู แห่งนี้นะครับ ตลอดที่กระผมได้ทำงานมาก็เป็นเวลามานานมากกว่า 10 ปีแล้ว กระผมได้รับความเมตตา และ ความรักจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนมาโดยตลอดนะครับ กระผมรู้สึก ผูกพันกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก เมื่อไม่นานมานี้ เมื่อเดือนที่แล้วมีผู้ใหญ่ ได้เห็น กระผม มีความสามารถ และให้ผลประโยชน์ให้กับบริษัทในหลายๆอย่างจึงได้ส่งกระผมไปที่บริษัทเครือข่ายใหญ่ที่ต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นครับ กระผมก็จะ ทำให้ดีที่สุดสมกับ ที่ได้รับความไว้วางใจ งานเลี้ยงในวันนี้กระผมขอ ขอบคุณ พี่ๆน้องๆเป็นอีกครั้งนะครับกระผมรู้สึก มีความสุขและประทับใจเป็นอย่างมาก ถ้าหาก ให้กระผมช่วยในเรื่องอะไรก็ตามกระผมก็จะยินดีเสมอครับขอบคุณครับ